สวัสดีครับทุกท่านพบผมชาญนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องมาแบ่งปันกับทุกท่านนะครับ เกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะครับ วันนี้หัวข้อเรื่องชื่อว่า วิกฤตการเงินที่ซ่อนอยู่ นะครับ วันนี้หลายคนที่ ไปเติมน้ำมันรถ แล้วคนที่ใช้ แก๊สโซฮอล์ เก้าห้า เก้าหนึ่ง ก็อาจจะรู้แล้วครับว่าวันนี้น้ำมันทะลุไป สี่สิบ แล้วนะ สี่สิบ นะครับ แม้แต่ผมเอง เติมมอเตอร์ไซค์ นะครับ ไปซื้อข้าวของนะ ปกติเติมร้อยเนี่ย บอกพนักงานว่า โอ้ยเดี๋ยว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  แต่เดี๋ยวนี้ เติม หนึ่งร้อยสามสิบ ก็ยังไม่เต็มครับ ต้องหนึ่งร้อยสี่สิบ ถึงจะเต็มเท่ากับว่า วันนี้คุณมีเงินร้อยคุณไม่สามารถเติมมอเตอร์ไซค์ให้เต็มถังได้นะครับ คุณต้องเติมหนึ่งร้อยสี่สิบบาท เท่ากับว่า คุณต้องเพิ่มเงินอีก สี่สิบบาท หลายคนที่ตามผมมานะครับ คุณคงเข้าใจคำว่าเงินเฟ้อ ได้ดียิ่งขึ้นนะครับในช่วงเวลาที่คุณไป เติมน้ำมัน ถ้าวันนี้คุณเติมน้ำมันรถพันหนึ่ง คุณต้องเพิ่มอีกสี่ร้อย นะครับเพิ่มอีกสี่ร้อย นี่คือสิ่งที่ซ่อนอยู่ ในเรื่องของ เงินที่มันเสื่อมค่าหรือว่าเงินเฟ้อ โจมตีคุณ ถ้าวันนี้ รายได้คุณไม่เพิ่มขึ้น รายจ่ายมันจะเพิ่มบวกเงินเฟ้อโอ้มันก็ สนุกและก็บานตะไทยนะครับ ก่อนอื่นวันนี้ผมขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากช่วงเวลานี้มีหลายคนมาถามผมหลายคนก็ เขาเรียกว่ามีทรัพย์น้อยแน่นอนทุกคนมีต้นทุนที่ไม่เหมือนกันเหมือนวันนี้ผมยกมือขึ้นครับ มีคนรวยมากรวยน้อยรวยปานกลางรวยอะไรหลายอย่างมีต้นทุนที่ไม่เหมือนกัน หลายคน อยากมีอาชีพหลายคนอยากมีอะไรหลายสิ่งอย่างผมก็เลย จัดให้ทุกท่านครับ ใครที่ ต้องการที่จะเขาเรียกว่า มีรายได้มาช่องทางพอดีต้องบอกนะว่าเมื่อกี้ผมเพิ่งสอนคอร์สหาเงินจากทองคำวันนี้ผมสอนไปถึงบทที่หกละ ผมคุยภาพรวมโอเวอร์วิวอะไรหลายอย่างเกี่ยวกับสงครามเกี่ยวกับอะไรหลายอย่างซึ่งเป็นสนุกมากนะครับ ใครที่ ต้องการที่จะมีรายได้ช่องทางหรือมีเงินเก็บนะครับ ผมเปิดคอร์ส ที่ผมอธิบายมาหลายคลิปก็คือหาเงินจากทองคำ ซึ่ง คุณเริ่มต้นเพียงมีเงิน หนึ่งพัน บาทคุณก็เก็บไปเก็บไปเก็บไป เก็บไปจนครบสลึงครบห้าสิบตังค์ครบบาท คุณถอนได้ จะไปเอาหน้าร้านหรือว่า จะฝากร้านขายได้หมด คอร์สทองคำเนี่ย มีอะไรที่ผมบอกให้ คุณจะเข้าใจอะไรมากขึ้นนะครับ คุณมีคำภาษิตหนึ่งที่บอกว่า มีเงินเป็นน้องมีทองเป็นพี่ครับ คุณต้องบอกว่าเมื่อเกิดวิกฤตปัญหาเศรษฐกิจ อะไรทั้งหลายปวง คนทิ้งหมดนะครับ คนพุ่งไปที่ทองคำ พุ่งไปทองคำวันนี้สงครามคุณเห็นชัดเจนเลยว่า หลายประเทศทิ้งหมด พุ่งไปที่ทองคำเมื่อกี้ผมอธิบายคนในคอร์สทองคำนะบอกว่า อันนี้คุณมองมองเป็นเป็นเป็นเงินแต่ผมมองคือมันคือนี่คือตั๋วทองนะครับ คุณ คุณจำไว้นะครับอันนี้ไม่ใช่เงิน อันนี้คือตั๋วทอง นี่คือทอง ทองที่เขาเรียกว่าอันนี้คือ ใบ ตั๋วทองนะครับอันนี้ ทองอยู่ด้านหลัง ทำไมประเทศอย่างมหาอำนาจอย่าง ไม่เป็นจีน หรือประเทศใหญ่ๆ หันมาทุ่มให้ซื้อทองคำ เพื่อที่เขาจะ ไปแบ็คหลัง สามารถที่จะพิมพ์ <coughs> เงินตัวนี้ออกมาได้นะครับ ผมจะบอกทุกท่านว่าสำคัญมาก ทองคำนะครับ ถ้าวันนี้ใครต้องการเรียน ผมแถมคู่มือแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศให้ หรือถ้าใครไม่เอาแลกคู่มือเล่มนี้ คุณ เอาคอร์ส YouTube ฉบับ Exim ไปก็ได้ แล้วแต่คุณว่าคุณจะเอาอะไร ถ้าคุณต้นทุนน้อยคุณ มีรายได้จากทองคำละ แล้วก็คุณมีรายได้จาก YouTube หรือไม่ถ้าคุณพอมีเงินหน่อยคุณก็เอาคู่มือแลกเปลี่ยนไปนะครับผมคิดคุณในราคา แล้วก็เจ็ดเองครับ เก้าเก้าเจ็ดเอง อย่าลืมครับโปรผมไม่ไม่ไม่ได้แจ้งล่วงหน้านะถ้าหมดแล้วก็หมดแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยครับ นะครับ มาดูนะครับ วิกฤตที่ซ่อนอยู่ครับผมบอกให้ว่าเงินมันเสื่อมค่าลง เพราะพลังงาน พลังงานคือตัวแปร ที่ทำให้เงินเสื่อมค่าลงคุณรู้เปล่าว่า หลังจากที่เกิด สงคราม ยูเครนกับรัสเซียนั้น วันนี้รัสเซียไม่ได้เป็น อันดับห้าครับเป็นอันดับสองของโลกนะครับที่ส่งออกพลังงาน ถ้าวันนี้ ประเทศหลายๆประเทศทางยุโรปหรือว่าอเมริกา sanction รัสเซีย ไม่รับน้ำมัน จากรัสเซีย นะครับ แน่นอน มันก็ทำให้ของมันขาด พอของมันขาดปุ๊บมันก็แพงขึ้น แพงขึ้นนะครับ อย่างมหาศาลวันนี้คุณเห็นแล้วว่าผลกระทบมันเกิดขึ้น นะครับคุณไม่เคยเติมน้ำมันลิตรสี่สิบ วันนี้คุณได้เติมละ เกิดจากพลังงานนะครับ พลังงาน <coughs> ทำให้ค่าเงินคุณเสื่อมค่าลง ดังที่ผมนำเรียนเมื่อกี้ วันนี้คุณเจอเงินเฟ้อ ถ้าเป็นนี่ก็คือ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่พูดถึงพลังงานนะครับ ตัวอื่นอาจจะ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ แต่นี่คุณเจอตั้ง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เฉพาะพลังงานเช่นพลังงาน พลังงานที่อยู่ที่เราใช้เนี่ยที่เป็นน้ำมันเนี่ย แน่นอน วันนี้โลกเราเปลี่ยนไปนะครับเราไม่ได้เดินนะครับ เมื่อก่อนเรา สมัยก่อนเราเดินเราใช้ล้อใช้ วัวในการที่ ขับเคลื่อนแต่วันนี้ทุกคนใช้มอเตอร์ไซค์ทุกคนใช้รถยนต์ ในการที่ ขับเคลื่อนหรือ drive ตัวเองนะครับ เช่น เมื่อพลังงานแพงขึ้น ค่าใช้จ่ายคุณสูงขึ้น แล้ว รายได้คุณเท่าเดิม ไม่เพิ่มขึ้นคุณก็ จ่ายมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น สมมติคุณมีหมื่นหนึ่ง คุณจ่ายค่าน้ำมันไปปฏิจ่ายพันจ่ายไปพันสามหรือพันสี่ เงินคุณก็หายไป เช่นพลังงานจะทำให้ เงินคุณหายไป หายไปนะครับหายไปมันไม่ได้หายไปแค่พลังงานเดียวค่าหมูค่าไก่ค่าเป็ดอะไรแพงขึ้นไข่ไก่ก็แพงขึ้น อะไร แพงขึ้นเพราะในโลกนี้การเดินทางใช้พลังงานหมดใช้รถยนต์หมด คนโลจิสติกทั้งหลายทั้งปวงใช้พลังงานหมด นะครับเช่น คนที่ฝากเงิน เงินเฟ้อจะถูกโจมตีหนัก เนี่ยเงินคุณ เนี่ยเครื่องอุปโภคบริโภคอะไรแพงขึ้นหมด เงินฝากคุณ คุณฝากไปสมมติคุณฝากไปร้อยหนึ่ง ถ้าเงินเฟ้อ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เงินคุณเสื่อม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 ผมได้บอกว่าคนที่เรียนคอร์สทองคำ คุณต้องเปลี่ยนต้องแปลเงินครับต้องแปลเงินนะครับเนี่ย จากจุด A ไปจุด B ให้ได้ ผมเองผมก็แปลงเงินนะครับทุกวันนี้ผมไม่ได้ถือเงินมากเท่าไหร่ ต้องแปลงไม่แปลงเป็นเงินต่างประเทศก็แปลงเป็นทองไม่แปลงเป็นทองก็แปลงเป็นบัว แต่วันนี้ถ้าผมเคยสอนคนหลายคนว่าที่ดิน ที่ดินมันอาจจะยากหน่อย นะครับ ที่ดินอาจจะยากหน่อย พอซื้อมาแล้วปุ๊บหาคนขายไม่ได้แต่ผิดกับทองวันนี้คุณเดินไปที่ไหนก็ได้ในทั่วประเทศไทย ซื้อง่ายขายคล่องส่วนต่าง นี่เดียว พกพาไปไหนง่าย นะครับ แลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนกันต่างประเทศถ้าวันนี้คุณอยู่ในจังหวัดที่ไม่มี ร้านแลกเงิน คุณก็ไปธนาคารแต่ธนาคารรับซื้อคนถูกนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าแลกเปลี่ยน เท่านี้ใครที่อยู่ในจังหวัดที่ไม่ใช่ซูเปอร์ริส ที่ไม่มีซูเปอร์ริสหรือว่าอะไรหลายอย่างคุณ คุณจะขายได้ในราคาถูก ผมจึงแนะนำหลายคนว่าให้คุณมา แลกเปลี่ยนออนไลน์ซะ เพื่อค่าเงินคุณเนี่ยมันจะได้สมดุลนะเพราะออนไลน์ที่ผมสอนเนี่ย advance อ่ะ มันไม่ได้ เขาเรียกมันสมดุลกันนะถ้าเทียบกับซูเปอร์ริสมันเป็นไปได้ นะครับนี่คือการที่เรียกว่าแปลงเงิน นะครับ แปลงเงินเท่านี้คุณไปให้เงิน คนอื่นเก็บนะครับ เงินคนอื่นเก็บนะครับเท่ากับว่า คุณเอาชีวิตของคุณไปให้คนอื่น นะครับ เอาชีวิตของคุณไปให้คนอื่นครับวันนี้หลายๆประเทศนะครับ ที่ กำลังใช้ สกุลเงินดอลลาร์ในการซื้อขายพลังงาน วันนี้เริ่มตระหนักแล้วครับ เริ่มตระหนักนะครับ ไม่เป็นอินเดียหรือซาอุ วันนี้คุณจะเห็นเลยว่าซาอุออกตัวก่อนนะครับ เริ่มหันที่จะไปใช้เงินหยวน เริ่มหันไปใช้เงินหยวนนะครับ วันนี้คุณดูเงินหยวนใครโหลดแอป Superrich มา คุณจะรู้เลยว่าเงินหยวนวันนี้ไม่ลงถึงสี่บาทกว่านะครับ ไม่ลงถึงสี่บาทกว่า ถ้าวันนี้ใครที่ซื้อข้อมูลแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศผมมานะครับ เดี๋ยวนะครับ เนี่ยเมื่อก่อน ปีผม สองศูนย์สองศูนย์เนี่ยเงินหยวน สี่จุดสี่สอง นะครับ วันนี้เงินหยวน ขึ้นมาเกือบบาท ขึ้นมาเกือบบาทละ ราคาค่อนข้างสูงมาก นะครับ ค่อนข้าง สูงมาก นะครับ อ่ะโอเคข้อที่สอง ความหวาดระแวง อ่ะอาจจะ คุณต้องใจฟังนิดหนึ่งนะครับวันนี้อาจจะอธิบายให้คุณ เพื่อให้คุณเข้าใจครับความหวาดระแวงนะครับ อย่าลืมนะครับ บนโลกเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ ยู เอส ดี แม้แต่ใครที่ทำออนไลน์ผมขายเสื้อบน เว็บ Teespring รับเงินจาก PayPal นะครับ ก็ใช้เป็น ยู เอส ดี แต่วันนี้ PayPal เปลี่ยนไปโดยนโยบายของรัฐบาลไทยหรือว่าอะไรทั้งหลายทั้งปวงนะครับ คือใครที่ ไม่ได้เปิดบริษัทหรือว่าเป็นห้างหุ้นส่วนอะไรไม่มีอะไร ใครที่เป็นฟรีแลนซ์อิสระ ไม่สามารถรับเงินได้หรอก คุณต้องเปลี่ยนไปใช้ Payoneer นะครับ แต่เรารับเงินจาก PayPal ก็คือใช้ ยู เอส ดี นะครับถามว่าทำไมครับวิกฤตอันเกิดขึ้นนะครับก็เกิดจากความหวาดระแวงในเรื่องของสงครามที่เกิดขึ้น คุณจะเห็นประเทศในยุโรปที่ sanction รัสเซียนะครับ ตัดใช้ระบบการเงินที่ว่า สวิฟต์ ตัด ห้ามโอนห้ามอะไรหลายอย่างอย่างครับ แต่อย่าลืมครับอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ ประเทศที่กุมพลังงาน คนนั้นมีอำนาจครับ มีอำนาจนะครับเพราะเพราะคน ไม่ได้ หายตัวได้นะครับคนยังขับรถคนต้องเดินทางครับรัสเซียมีอำนาจนะครับเหมือนบีบไข่คุณไว้บีบไว้ มีอำนาจนะครับฉะนั้นหลายๆประเทศก็ต้อง มันต้องเป็นต้องใช้วันนี้บ้านคุณครับ คุณทำครัวต้องใช้แก๊สคุณออกบ้านคุณก็ต้องใช้น้ำมันยกเว้นคุณเปลี่ยนเป็นรถพลังงานไฟฟ้า นะครับหลายประเทศเกิดความหวาดระแวงครับ เพราะในโลกนี้ ที่ผมเคยทำคลิป เกี่ยวกับ สกุลเงินดอลลาร์ที่มันอยู่ได้ หลายคนอาจจะเรียก เงิน ยู เอส ดี Influencer หลายคนอาจจะเรียกว่าเป็นเงินกงเต็กเงินกระดาษเลยอะไรอย่างสิ่งหลายอย่างนะครับ แม้แต่ คนที่เขียนหนังสือ พ่อรวยอะไรก็เปรียบเทียบ ยู เอส ดี ไปทำนองนั้นครับ ยู เอส ดี ที่มีอยู่ได้มีฐานสามฐานมายกตัวอย่างครับก็คือ น้ำมันอาวุธแล้วก็ ไอ เอ็ม เอฟ กองทุนสำรองระหว่างประเทศครับ หรือพันธบัตรทั้งหลายทั้งปวงครับ ก็คือ ประเทศทั้งหลายทั้งปวงที่กำลังซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์หรือซื้อน้ำมันอะ เริ่มมีความไม่แน่ใจละ เริ่มมีความไม่มั่นใจ เห็น รัสเซียถูกกระทำแบบนี้ ก็เริ่มจะไปมองอะไรเป็นทางเลือกที่สอง เหมือนกับเราอะ เท่านี้รถคุณไม่มียางอะไรอะ คุณกล้าเดินปะกล้าเดินทางไหม คุณก็มีความกลัว เหมือนกันเหมือนกันเนี่ยผมบอกคนหลายคนว่า คุณฝากเงินไว้กับคนอื่นเนี่ยสมมติคุณฝากไว้ห้าล้านเนี่ย วันนี้คืนนี้เกิดวิกฤตขึ้นมา นี่หนึ่งไอ้เขาห้าล้านนะครับ วันดีคืนนี้ขึ้นมาเกิดวิกฤตขึ้นมา จะเหลือแค่หนึ่งล้านเอง เขาจะคุ้มครองคุณแค่หนึ่งล้านอีกสี่ล้านมันจะหายไป เพราะว่าอะไรนะครับ เงินที่อยู่หน้าร้านเนี่ยหน้าหรือว่า หน้าแบงก์เนี่ยมันมีแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เช่นถ้าสมมติคุณฝากเงินห้าล้านเนี่ย แล้วเผอิญมันเกิดวิกฤตอะไรขึ้นมาคนไปแห่ถอนเงินกันเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบ สถาบันการเงินนั้นก็อยู่ไม่ได้ นะครับฉะนั้น มันจึงมีการคุ้มครองคุณแค่หนึ่งล้านบาท ผมทำคลิปก่อนเลยว่า สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่หน้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในรูปของเครดิต มีจำไว้นะครับว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คืออยู่ในรูปของเครดิต ฉะนั้นมันจึงเกิดการไม่สมเหตุสมผลเกิดขึ้น ในขณะที่คุณเอาเงินไปให้คนอื่นเก็บ คุณได้ดอกประมาณ ห้าสิบ สตางค์ แล้วคุณเจอเงินเฟ้อ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าเงินร้อยคุณเสียไปเก็บหกบาท นะครับ เช่นวันนี้ คุณฝากเงินไว้กับใคร ผมมองให้คุณ ให้เป็นแค่ทางเส้นหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เช่น ทำไมวันนี้ ยู เอส ดี ใน ในขณะที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถูกได้ด้วยมัน แล้วทำไมคนถึงกลัวมัน และก็หวาดระแวงมันนะครับ เพราะวันนี้ในรอบ สี่สิบ ปีที่ผ่านมา เงิน ยู เอส ดี เงินเฟ้อถึง แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ผมเชื่อว่า น่าจะ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือตัวเลขที่ เขาเรียกว่าเขาเฉลี่ยอะไรมาแต่ว่าน่าจะเกินอ่ะ คุณดูน้ำมันนี่ครับ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่คุณเจอเงินเฟ้อช่วงนี้ครับ สอง หนี้สินครัวเรือนที่มากขึ้น คุณเห็นวันนี้คุณเอาเงินไปฝากไว้กับใคร โดยที่เขาเป็นหนี้สินล้นพ้นตัวเนี่ย คุณคิดว่าวันหนึ่งถ้าคุณถอนเนี่ยคุณจะได้คืนไหม ไม่ได้คืน เหมือนกับวันนี้ แม่ผมไปฝากไว้กับ สถานสถาบันการเงิน แห่งหนึ่งผมเคยเล่าในคลิปแล้วว่า วันหนึ่ง พนักงาน หัวใส ขโมยเงินก้อนหนึ่งไป เงินในสถาบันนั้น ไม่มี แม่ผมก็อยากออก ก็ออกไม่ได้ ไม่มีเงินจ่าย นะครับ เช่นเดียวกันเหมือนกันถ้าวันนี้ เรา จะฝากเงินไว้ใครถ้าใครมีหนี้สินครัวเรือนเยอะ คุณกลัวไหม คุณก็ไม่กลัวคุณก็ไม่มั่นใจแล้วว่า เกิดว่าไม่ได้คืนขึ้นมาล่ะ เช่นเดียวกับประเทศกลุ่มโอเปกวันนี้ เริ่มคิด เริ่มมองเห็น อินเดียเป็นประเทศที่ใหญ่อันดับสองของโลก วันนี้ใช้เงินรูปีนะครับ ในการซื้อขายน้ำมันกับรัสเซีย นะครับ และต่อไปคือ หลายคนจะมอง ถึงทางเลือกทางเลือกนะครับ ที่จะ ลดการใช้เปโตรดอลลาร์ นั่นก็คือไปใช้เงิน หยวน ใช้เงินหยวนแทนนะครับเพราะว่าเห็นเงินเฟ้อและเห็นหนี้สินครัวเรือนและเห็นมาตรการการ sanction นะครับ ทำให้หลายคนกลัว เหมือนกับเราวันนี้ เท่านี้ผมไปฝากเงินไว้กับเพื่อน วันหนึ่งมีปัญหากันมันยึดเงินผมไปหมดทำไง กลุ่มโอเปกวันนี้แม้แต่ประเทศที่ เป็นพันธมิตรกับอเมริกาซาอุ ซาอุดิอาระเบียครับวันนี้ เริ่มไปใช้สกุลเงินหยวนแล้วนะครับ นะครับคุณเนี่ยถ้าคุณไม่เชื่อผมคุณลองไปดูแอปสปิริตได้ว่า เงินหยวนแข็งแรงมาก แข็งแรงอย่างไม่ที่เคยแข็งแรงครับถ้าวันนี้ใครเก็งกำไรเงินหยวนครับอืม ผมบอกเลยว่าวันนี้ห้าบาทกว่าครับ ถ้าลงมาสี่บาทกว่าเลยผมกะซื้อแต่นี่ยังไม่ลงเลยนะครับ ฉะนั้นผมฝากไว้นะครับว่าวันนี้คือวิกฤตที่ซ่อนอยู่นะครับ วิกฤตที่ซ่อนอยู่ ในเรื่องของการที่คุณ ฝากเงิน หรือคุณถือเงิน หรือคุณกำลังหาเงิน อะไรหลายสิ่งหลายอย่างครับเช่น ถ้าคุณไม่อยากถูกสิ่งเหล่านี้ที่เรียกว่า ค่าเงินโจมตีหรือเงินเฟ้อทั้งหลายทั้งปวงคุณแปลงเงินซะ แปลงเงินซะให้มัน งอกเงยให้มันทำงานให้คุณ เพราะถ้าคุณเอาไปฝากไว้ของคนอื่น สิ่งเหล่านี้จะโจมตีคุณแล้วมันจะเสื่อมค่าเสื่อมค่าลงนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวฝากไว้นิดนึง ถ้าคุณ อยากมาทำแลกเปลี่ยน โดยที่คุณไม่ต้องไปลองผิดลองถูก คุณใช้คู่มือเล่มนี้ครับ ให้เกิดประโยชน์ หรือคุณ มีเงินเก็บไม่มาก พันสองพันสามพันสะสมไปแน่นอนต้นทุนทุกคนไม่เหมือนกันคุณมาเรียนหาเงินจากทองคำครับ วันนี้คนตื่นตัวเรื่องทองคำเยอะมาก นะครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ